สวัสดีครับ วันนี้มีแบบฝึกนะครับ การ warm up drill นะครับในการชูตนะครับ เราจะวอร์มข้อมือนะครับ วอร์มแขน วอร์มหัวไหล่นะครับทำอย่างไรนะครับ จะมีด้วยกันทั้งหมด 3 step นะครับ step แรกเราจะเรียกว่า under นะครับ under แปลว่าใต้นะครับ under ball under the ball นะครับ ก็คือ ให้เราวางมือครับ ไว้ใต้ลูกนะครับ ดูนะครับ โดยที่เราจะมีตัว index นะครับ ยกตัวอย่างง่ายคือ ตัวปั๊มลมตรงนี้นะครับ เห็นไหมแล้วแต่เลยนะ เราไม่ได้กำหนดว่าถูกหรือผิดนะครับตัวอย่างเช่น อาจจะเป็นนิ้วชี้ หรือใครถนัดนิ้วกลางนี้ก็ได้นะครับ เป็นนิ้วกลางนี้ก็ได้นะครับ ตรงตัวปั๊มตัวสูบลมนะครับ นะครับ แล้วก็ให้อยู่ เนี่ยครับ ให้วางมือไว้ใต้บอลนะครับ เรียกว่า under นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยพอเรายกขึ้นมาเห็นไหมครับ มันจะได้ฉากนะครับ อาจจะไม่ต้องบีบมากขนาดนี้นะครับ บางคนบีบอย่างนี้อาจจะไม่ถนัดนะครับ อย่างเช่นผมเนี่ย ผมจะถนัดประมาณนี้นะครับ แล้วก็ยกขึ้นมานะครับ ให้อยู่ในลักษณะตั้งฉากนะครับ มือ จะมีช่องเห็นไหมครับ เห็นไหมจะมีช่องเห็นสะท้อนแสงสะท้อนนะครับ การที่เรา คุมบอลโดยโคนนิ้วเนี่ย มันจะทำให้เราคุมบอลได้อยู่นะครับ ไม่ส่ายไปมา ถ้าเราใช้ปลายนิ้วเกินไป มันจะทำให้เรามีพื้นที่ในการจับน้อยลงนะครับ ซึ่งมันไม่เหมาะนะครับ หรือถ้าเราจับเต็มใบเลยนะครับ มันก็จะ กลายเป็นว่าเราไม่มี ตัว finger roll ที่เราจะใช้นะครับ หรือว่า follow through ที่เราจะใช้นะครับ เพราะฉะนั้นจับให้มันพอดีมือ เราไม่รู้หรอกว่าเราจะใช้กลางแค่ไหน เอาที่เราถนัด เพราะว่าเรา ทำมือแต่ละคนเนี่ยมันใหญ่มันเล็กไม่เท่ากันนะครับ ให้เราจับแบบนี้นะครับ under นะไปยกเห็นไหมครับ แขนตั้งฉากนะครับ แล้วชูตนะ ซึ่งการชูตแบบนี้ เราจะชูตใกล้ๆห่วงนะครับ เราจะไม่ชูตไกลนะครับ ลองดูนะ ท่าต่อมานะครับเขาเรียกว่า over นะครับ over คือการ จับบอลไว้ด้านบนเลยนะครับ แบบนี้เนาะก็คือ ให้เราปั่นบอลแล้ว จับเข้า pocket เห็นไหมครับมันอยู่ด้านบนแล้วนะเพราะว่าเวลาที่เราแข่งจริงในเกมเนี่ยเราไม่สามารถจะลองแล้วยกขึ้นมาแบบนี้ได้นะครับอันนี้เป็นการวอร์มแขนเฉยๆนะครับทีเนี้ย ท่าที่2นะครับก็คือ over นะครับก็คือ ให้บอลเนี่ยเข้ามาใน pocket เห็นไหมครับ แล้วชูตนะครับแล้วขึ้นชูตเลยนะครับ ลองดู อันนี้เราสามารถที่จะขยับระยะ ขึ้นไปอีกหน่อยได้นะ ท่าสุดท้ายนะครับสุดท้ายเนี่ยเราจะ เรียกว่าจังหวะ one stop นะครับ หยุดแล้วชูตนะครับ ท่านี้จะเป็นการ เพิ่มจังหวะเข้ามาจากท่า over นะครับรับบอลแบบ over นะปั่นบอล รับแบบ over นะครับแล้ว ข้ามแล้วหยุดแล้วก็ยิง นะครับ ลองดู นะครับเป็นท่าง่ายๆนะครับ ชูตท่าละ10ลูกลงก็ได้นะครับจะเป็นการวอร์มก่อนที่เราจะเริ่มในการซ้อมของเราต่อไปนะครับหรือว่าใครจะทำมากกว่านั้นก็ได้นะครับ3ท่าก็30ลูกลงแหละ ก็ลองเอาไปฝึกกันดูครับ